จะสังเกตว่าบรรยากาศในสวนสัตว์เนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยสัตว์นะคะ ที่เดินตามถนนแล้วก็ตามตัวเราเพื่อที่จะขอของกินจากเรานะคะ เราก็จะมีของกินของเขานะคะ ที่เราซื้อมาจากข้างหน้านะคะ แล้วก็เราก็สามารถจะให้กับเขาด้วยมือของเราเลยค่ะทุกคน น้องกวางพวกนี้นะคะ เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆเลยนะคะทุกคน เด็กบางคนก็อยากจะเข้าไปเล่นกับกวางนะคะ แต่ผู้ปกครองไม่อนุญาตค่ะ เขาเลยร้องงองแงนะคะทุกคน
โอ้มาใกล้ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน นี่คือเป็นสวนสัตว์เปิดนะคะ ที่ว่าทุกคนก็จะเข้าใกล้กับสัตว์ได้จริงๆเลยนะคะทุกคน ก็เขาก็จะมีอาหารกล่องให้นะคะ
ถ้าไม่มีอาหารให้เขานะคะ เขาก็จะหันหลังไปเลยค่ะ สัตว์ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะโตมากับคนนะคะ เขาก็เลยมีความคุ้นเคยกับคนมากเลยค่ะทุกคน เขาจะไม่กลัวคนนะคะ เหมือนสัตว์ทั่วไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูฝูงห่านกันบ้างนะคะทุกคน ห่านที่นี่นะคะ เขาจะน่ารักนะคะ เขาจะไม่ไล่จิกคนนะคะ ถ้าเราไม่ไปกวนเขาจริงๆนะคะทุกคน ฝั่งโน้นคือฝั่งที่เราดูโชว์นกเมื่อกี้นี้ไงคะทุกคน ห่านเหล่านี้นะคะ เขาก็จะมารออาหารนะคะ ที่คนเอามาโปรยไว้นะคะทุกคน สวนสัตว์นี้นะคะ ก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน เพื่อให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้นะคะ แล้วก็ให้คนนะคะ สามารถมาคลุกคลีกับสัตว์ แล้วก็ดูปฏิกิริยาของสัตว์ต่างๆได้ด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาดูหมีกันบ้างนะคะทุกคน หมี2ตัวนี้นะคะ เขามาจากประเทศฟินแลนด์นะคะทุกคน เป็นหมีจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ หมี2ตัวนี้นะคะ เขาโตที่สวนสัตว์แห่งนี้นะคะ เขาโตมาด้วยกันค่ะ เขาก็เลยดูสนิทสนมกันมากเลยค่ะทุกคน แมวก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เวลาหมีเขาเล่นกัน เขาหยอกกันนะคะ เขาเล่นกันอย่างนี้ค่ะ น่ารักดีค่ะ คือวันนี้นะคะ เราโชคดีกันมากเลยนะคะ ที่เรามาเห็นเขาเล่นกันอย่างนี้นะคะ ปกติเขาไม่เคยออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ ทุกคน เขาจะเก็บซ่อนตัวอยู่ในป่านะคะ ก็คือวันนี้อากาศร้อนมากด้วยค่ะ 27 องศานะคะ เขาก็เลยลงมาเล่นน้ำกันค่ะทุกคน อยากยืนอยู่แบบนี้นะคะ ไม่อยากไปไหนเลยค่ะ ยืนดูเขาเล่นน้ำกัน2ตัวนะคะ ดูมีความสุขมากเลยค่ะทุกคน เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกันหมดเลยนะคะทุกคน อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเรายังตื่นตาตื่นใจเลยค่ะทุกคนที่เห็นหมีเล่นน้ำแบบนี้นะคะทุกคน แต่จุดนี้นะคะที่เรายืนชมหมีอยู่นี่นะคะ สามารถยืนได้แค่ 15 คนนะคะ แล้วอีกสักพักหนึ่งเราก็ต้องลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ยืนรอที่จะดูหมีเหมือนกันนะคะทุกคน อากาศเป็นใจมากเลยค่ะ ที่ทำให้เราได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ที่หมีลงมาเล่นน้ำนะคะทุกคน น้องบางคนก็อยากจะลงไปเล่นกับหมีนะคะ แต่ว่าผู้ปกครองห้ามไว้นะคะ คือยังไงก็ลงไปเล่นกับหมีไม่ได้ค่ะ เขาก็เลยร้องไห้ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เยอรมันก็อากาศจะร้อนมากเลยนะคะ ก็สมควรแล้วค่ะที่หมีลงไปเล่นน้ำนะคะทุกคน แต่ก็เป็นความโชคดีนะคะของเราที่เราได้มาเจอภาพแบบนี้ค่ะ หมีนะคะก็จะมีความสูงได้ถึง 1 เมตร 70 เซนติเมตร และจนถึง 2 เมตร 20 เซนติเมตรเลยค่ะทุกคน ส่วนน้ำหนักตัวนะคะ เขาสามารถหนักได้ตั้งแต่ 100 กิโลกรัมนะคะ จนถึง 350 กิโลกรัมเลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นหมีที่อยู่ตามป่านะคะ เขาอาจจะมีอายุได้ยืนยาวถึง 30 ปีนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นหมีที่อยู่ในสวนสัตว์แบบนี้นะคะ เขาจะไม่มีการที่จะต้องต่อสู้กับสัตว์ร้ายนะคะ เขาก็อาจจะมีอายุได้ยืนยาวค่ะทุกคน และส่วนมากนะคะ หมีแบบนี้นะคะ เราก็จะพบได้ที่ในแถบทวีปยุโรปนะคะ ประเทศรัสเซีย หรือว่าฟินแลนด์ หรือว่าในแถบยุโรปต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็สามารถพบได้ในแถบทวีปอเมริกา แล้วก็แคนาดาด้วยนะคะทุกคน หมีร้องนิดหน่อยนะคะ หรือว่าเขาหาวก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แต่ดูแล้วเขาน่าจะเล่นกันสนุกมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็คือคงจะเหมือนกับว่าพักก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้องไปแล้วค่ะ ลาก่อนนะคะน้องหมี ตอนนี้นะคะเรามาดูกวางมูสกันค่ะทุกคน และนี่คือตัวผู้นะคะทุกคนที่มีตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็จะมีเขาที่สวยแบบนี้ค่ะ กวางมูสนะคะก็จะพบในประเทศแคนาดานะคะ และประเทศรัสเซียนะคะทุกคน และในแถบทวีปยุโรปก็อาจจะมีให้เห็นบ้างค่ะทุกคน กวางมูสนะคะจะตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเขาที่ใหญ่ค่ะ การเคลื่อนไหวของเขาจะเชื่องช้านะคะ เขาเลยจะตกเป็นเหยื่อของพวกหมาป่าหรือสัตว์ล่าเนื้อค่ะทุกคน และนี่ก็คือตัวเมียค่ะทุกคน และนั่นก็คือลูกตัวน้อยค่ะทุกคน
นี่คือไก่น้อยนะคะ น่ารักอ่ะ
น้องบอกกับแม่ว่านี่คือไก่งวง แต่แม่บอกมันไม่ใช่ไก่งวง มันคือไก่ นี่คือไข่ไก่ที่เขานำมาฟักกันตรงนี้แล้วนะคะ แล้วกลายเป็นตัวแล้วค่ะทุกคน นี่คือหอคอยนะคะ เราจะลองขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างบนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
นี่ค่ะ เหนื่อยแล้วก็ต้องเติมพลังนะคะด้วยไอติมค่ะ นี่นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปดูวิวข้างบนนะคะ view point นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าเราจะได้ไปถึงชั้นสุดบนข้างบนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ
ขึ้นมาไม่กี่ชั้นก็เสียวแล้วนะคะทุกคน เป็นการ burn ที่ดีมากเลยค่ะทุกคน เราถึงชั้นบนแล้วนะคะ อีกแค่ชั้นเดียวค่ะ แต่ว่าลมแรงมากเลยค่ะ เลยต้องระวังหมวกนะคะ ยิ่งสูงลมก็ยิ่งแรงค่ะทุกคน
คือเราขึ้นมาวันนี้เราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ โอ้จุดชมวิวนะคะ
สวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักเหนื่อยกันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ ถ้าสมมติไม่มีคนนะคะ เราก็สามารถถอดหน้ากากออกได้นะคะทุกคน วิวสวยมากเลยค่ะ จากข้างบนนี้นะคะทุกคน และตรงนู้นก็คือท่าเรือฮัมโบร์กค่ะทุกคน
นี่นะคะทุกคนก็คือเขาจะมีกล้องสำหรับส่องทางไกลด้วยนะคะ ที่จะให้เราดูไปไกลๆเลยนะ นี่คือจุดชมวิวนะคะทุกคน นี่นะคะ ข้างหลังนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีที่นั่งสำหรับชิลแบบนี้นะคะ
วิวบนนี้นะคะก็จะเห็นท่าเรือทางนู้นเลยค่ะทุกคน ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันจนถึงบัดนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เชิญทุกคนรับชมสวนสัตว์ป่าเยอรมัน EP 4 ได้เลยค่ะทุกคน